มื้อนี้อยากกินปลาเผาอ่ะ
ปลาเผาบ่ โอเค จัดไปเดี๋ยวข่อยไปงมปลาให้กินเอง
จัดไปลูกพี่
เฮ็
เดี๋ยว
บัง
ดไงเฮ็ดไง
ไอ้เดี๋ยวไอ้ลงไป
เอา
บ่
เฮ้ยนี่
เออ
เออ
นี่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 
ไม่บอกไม่บอกเออ
มันยากว่ะ
เออ
ยิงมาปักกันยิงมาปักกัน
ยกมา
ยิงมาปักกันเลย
เออ
เออมันตายแล้ว
เออตายแล้วตายแล้ว
เออ
เอา
เอาเลยตัวนึง มานี่มานี่
เอาพุ่นพุ่นอันนั้น ลูกพี่ เป็นไหนก็ส่งมวยเธอหมดเนี่ย
โอ้แม่แล้ว
เป็นไหน
หุ้นเขาตกว่ะ
เว้ย เล่นหุ้นหมดส่งมวยเนี่ย
เป็นหุ้นแล้วเนาะ
เศร้าเราเกี่ยวเขา
ว่าไว้ไปคือไปเกี่ยวเขาว่าบ้าว่าหุ้นตก้เบิ้งดีละนี่
โอ ป้า
โอ้
เขาเล่นหลายแท้มือเนี่ย
แดงจึงคืง
เขาเล่นหลายแท้
แดงจึงคืงทุกโต๊ะ
ป้าเพิ่นเล่นลักซี่ตัวเนี่ย
สี่รายล้านน่ะ
บ่40 บาทเลยบ่
เว้ย บอกคือ
เอาจังไหนสอดสีนวดสีให้หยังเนี่ย
เมื่อยเมื่อยเดือนนี่
สีผ้าไปกินหยังมือนี่สีนวดให้เนี่ย
ทำเมียมาเห็นนี่จบเลยเลยนี่
เป็นยังไงผู้ชีวาสัตว์
โอ้ย มูอ้าย มันว่าอ้ายยันเมียเฮีย
เฮ้ย อายันแม่อีดีบ่
โอ้บอลนี่คือเปี้ยงแล้วนี่ดี ใครสิเคยยันเมีย
เพียง ว้าย
โอ้ตาย
แต่ว่าเมื่อนั้นผมเห็นเจ้าหน้าซิเจได้จะได้เมื่อนั้นนะ
มูอ้ายว่าแบบนี้แหละว่ายันเมียยันเมียอ้ายเตะเอาปาก ขนาดมูสนิทกันมา10
โอ้
ปี
บ่
เออ
โอ้ย
ว่าอ้ายยันเมียยันเมียนะ
ใจไม่ไอ้โหดอีหลีแล้วไอ้บ่ยันไอ้บ่ยันนะ
เตะ เตะเมียโชว์มูก็ได้ด้วย
ใจฮ้อน
เมื่อนั้นนั่งกินข้าวกันเบ้าแบบนี้ละ
บ่อยากซื้อใจฮ้อนหลาย
เบ้าแบบนี้ละเบ้าแบบนี้ละ
บ่
น้องถนัดหอยอยู่บ่ครับ
เออวางนะ
อยู่ไหนอยู่ไหนน้องถนัดหอยเนี่ยนะ
ลูกพี่ผู้ใดมาวะ
ไงนายพลังกรมันนั่น
โอ้ยหัวล้านๆเดี๋ยวบักนี่แน่นอน
มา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  มามามานี่
มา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 
มื้อนี้อยากกินปลาเผาอ่ะ
ปลาเผาบ่ โอเค จัดไปเดี๋ยวข่อยไปงมปลาให้กินเอง
จัดไปลูกพี่
เดี๋ยว
อันดับหนึ่ง
ไอ้ไปงมปลาให้
เฮ้ย
พลังกรกินเลย
สดๆเลยบ่ไอ้
เออ ไป
จัดไปไปเอาลุกเอาเก้าอี้มานำดีกว่าเดี๋ยวพี่มองนั่ง
เออโอเค
อีมานั่งไป
เดี๋ยวไอ้จับปลา
ว่าย
โอ้
คือมากินอยู่บ้านวะก่อน หาน้องยากอีกแล้ว
เออ
เออเดี๋ยวไอ้จับเอง
นี่บ่สิมาจับปลาอยู่นี่บ่แม่นบ่
เออ
กูว่าไม่ได้กินวะ
นี่ละ
โอ้ย
เดี๋ยวไอ้จับให้
กูว่าไม่ได้กิน
มันสิได้บ่นี่
เอาเสือมาเสือไว้ให้เอา
นี่
ต้องมีฝีมือบ่
กูจะเบิ่งดูสิได้
เสี้ยนห่วยนะนี่
ว่าสิโท
อ่ะ
เสี้ยนห่วยจากศรีสะเกษด้วยนี่
มาดิโท
มานี่เอาลองเบิ่งดูเอา
แหม่นี่ เอาเราเมื่อกี้ถอดเสื้อ
ไป
ว้ยไอ้อยู่บ้านไอ้
เรียบร้อยหรือวะ ว่าสิโท
กูอยากได้ดังเตาถ่าได้ดังไฟถ่าได้เนี่ย
ฮะ
โอ้ยสุมหมูไอ้อยู่บ้าน
โอ้ย
มาแล้ว
นี่โชคขี้โพเรียบร้อยแล้วมั้นี่
ซื้อแต่เหล้ามานะมาหาไอ้นะ
โอ้ย จะกินเพื่ออะไรสู
สุดยอดเลยว่ะ
เออ
เอา
เฮ็
เดี๋ยว
เบิ่ง
ดไงเฮ็ดไง
ไอ้เดี๋ยวไอ้ลงไป
เอา
บ่
เฮ้ย
แม่งเอ้ยสุดยอดเลยว่ะ เฮ้ย อุ้ยนี่แล้วมุด
ขึ้นมาบ่เนี่ยมาฐานนะวะ
มุดขึ้นมาบ่
มาฐานนะวะ
เอาสบู่บ่สบู่บ่
พ่อวะพ่อวะ
ปอ
ได้ปะ
รางวัลมีปะ
ดำไปก่อนดำไปก่อนดำไปก่อน
มันอยู่ตรงนี้
ตามไปก่อนตามไปก่อน
อยู่ตรงนี้เลย
ตามไปเรื่อยๆตามไปเรื่อย
เฮ้ยหาได้ฟังนี่ละ
นี่ได้ฟังมันจะจับเข้ามาตรงนี้แล้ว
นี่มันอยู่ในจอกแหนเนี่ยมันอยู่ในจอกแหนเนี่ย
มันอยู่ในฟังนี่ละ
หาบังลุงงมงมดู
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
อยู่นี่
มันอยู่นี่ละ
โอ้ได้กินบ่น้อยวะมันบ่นได้มันบ่
ไหน
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี่ได้แล้ว
มึง ดู
เฮ้ยนี่
เออ
นี่
ไม่บอกไม่บอกเฮ้ยได้เฮ้ยเอายกขึ้นมา ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาเลย
โอ้ไอ้สูมันเหรอ
ยกขึ้นมายกขึ้นมา
ไอ้สูมันอยู่
ยกขึ้นมา ยกขึ้นมายกขึ้นมา
ไอ้สูมันอยู่เดี๋ยวจับโอ้
เดี๋ยว มันสู้มันสู้ว่ะ
จับยากวะเออมันยากวะ
เมียมาปักเลยเมียมาปักเลย
ย กมา
เมียมาปักกันเลย
ยกขึ้นมายก
ปลายังไงเถอะวะ
ขึ้นมาเลย
โอ้
ยกขึ้นมาเลย
ได้แล้วได้แล้ว
ขึ้นมา
ได้แล้ววะ
โอ้ว่ามึง
หักคอเลยหักคอเลยดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
เออ
มันตายแล้ว
ตายแล้วเดี๋ยวเอาอีกตัวนึงก่อน
เฮ้ยตัวนี้
เอาเราไปจับไหมเอาเราไปจับไหม
ตัวนี้
เอานี้เราไปจับไหม
เมื่อกี้แม่งยินอยู่
เอาเราไปจับไหมก่อนไอ้ตัวนึงโอเคครับได้มา2ตัวครับโอเคเดี๋ยวไปดูข้างบนเลยนะครับว่า
เนี่ย
ไปไอ้มันเอาอีกตัวหนึ่งอยู่
นี่
อันนี้เดี๋ยวเอาเราไปก่อนเอาอีกทีนึงเอา
เออ เอาตัวหนึ่ง มานี่มานี่
เอาพุ่นอันนั้นไอ้ใส่ขึ้นใส่ขึ้นใส่ขึ้น
มาเอาแบบเอามุนนี่นะ
ใส่ขึ้นกันเนี่ยโอเคได้ละใส่ขึ้นโอเคเดี๋ยวกูถือเอง
เอาแบบมุนนี่
ไปตรงนู้น
เอายัง
5 4 3 2เอาเลยเอาเลยนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ตัวใหญ่วะตัวใหญ่วะ
ตัวใหญ่บ่ตัวนี้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ขาบ่ ปลาเขาใหญ่บ่ ปลาเขาใหญ่
เดินมาเบิ่งด้วย
เอาเยอะเอาเยอะกลัวแล้วกลัวแล้ว
โอ้มันสูมันสูอ่ะ
เฮ้ยได้แล้ว
กลัวแล้วกลัวแล้วเยอะมาเลยเยอะมา
เอามา พ่อทำสิไม่ได้แดกสักทีไม่ได้ได้จับ
เยอะมา เออไม่ได้ ตาย
เอามา
เป็นยังไงมึง
จับ
เป็นยังไง
ไป จับไป
เป็นยังไง
เดี๋ยว
เรียบร้อยไอ้เหี้ยพวกเราไม่มืออาชีพว่ะ โอ้โห
ไอ้บอกตัวไอ้เสียนห่วยหำ
ไอ้เข้าไป
อยู่บ้านเลย มูซื้อแต่เรามา
ไปเอาไปลุยกันต่อ
ไปดังไฟ
ดังไฟดังไฟ
ดังไฟนะ
โอ้กูอยากหัวไป
เอือบปลาก่อนเดี๋ยวไอ้เอือบปลาให้กินก่อนเด้อดังไฟให้ตีเด้อพวกตัว จับมาใหม่ๆนะมันสิสดตัว
เดี๋ยว
ฮะ
เอาอีกตัวนึงก่อน
เฮ้ย
เอาตัวนึงเออเอาแบบนี้เอาแบบใส่ถุงมา
เ
อยากกินอย่างก็อยากกินยากเลยพลังกรนี่
มื่อก่อนเรามาของแถบเลยให้ปลาไป
โอ้ย
นอนรอทากินนะครับนี่
โอ้อ่างชากนอกอุดมสมบูรณ์มากครับ จับกบเต้นมาเองเลยนะครับ
เอาไปปล่อยที่ปล่อยที่แล้วทำท่า
มา
ทำท่าจับทำท่าจับ
ไม่ต้องทำท่าปล่อยเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ทำท่าจับก่อนแล้วก็
นี่เด้อนี่เด้อ
เด้อ
ไปเด้อโชคดี
แล้ว
เอ้ยตำแจวกัน ตำแจวให้ไว้ถัดจิ้ม
กิน
เอาเผ็ดบ่ล่ะพลังกร
เอา เผ็ดเลยเนาะโอ้ย
เผ็ดเนาะ
มาถาได้โดนแล้วนี่เพิ่ง จับปลาได้จนมืดค่ำแล้ว ไม่ได้กินจับว่าปลาเนี่ย
โอ้ตาย
เออจับมาได้สองตัวตัวบางไง
โอ้ใส่หนัง
แต่ว่านี่น้ำมาตำน้ำพริกอยู่
ผักชีลงไป
ใส่หาก็สิ ลงไป
มันเลยหอมๆหน่อยหนึ่งนะ
แมน นี่ถากินนะเนี่ย
เอา จะย่างเลย สองตัว มึงกิน
จำ
จำแจมมึงสมใจอยากมึงพลังกรมึง
โอ้โหนี่คือ ปลาที่จับมาเนี่ยโอ้สุดยอดเลยล่ะ
สุดยอด
สมใจอยากนั่นมึง
เราค่อยมาโดดเลยเนี่ยจะบอกให้ ดูท่าเกลือพอ
จะข้าวเด้อ
ครับเข้าชีทานถึงเที่ยงคืนหมดแล้ว
โอเค พลังกร
ครับผม
สุกแล้ว
โอ้ยสุดยอดอีหลี
โอ้ยหางขาดหมด
ปลานิล
แดกดากมึงเอ้ย
ปากมันครับพ่อมันตายพ่อมันตายเอ๊ะ
เดี๋ยวให้พลังกรกิน
ตาขาดตาขาดแล้วครับ
แซ่บๆเดี๋ยวใส่ถาดให้
อันนี้มันสุกยัง
สุกแล้ว
ให้มันเข้มเลยครับ
เค็มแล้วเนาะใส่เกลือ
เอาพักออกอีกเดี๋ยวเนี่ย
นี่
สุดยอดเลยว่ะ โอ้ยป่าธรรมชาติ ลุ่มแม่น้ำอเมซอนโอเค
โอเค ไปแบบนี้เขาไปนั่งพุ่น
จัดโต๊ะ
เอาพลังก่อน
แม่ง
สุกแล้วจัดมึง
สุกแล้วบ่เนี่ยโอ้รอเวลามานานเลยดิรอเวลามาด่วน
อยากแห้ง หลาย
4 ชั่วโมงกว่าจะได้กินโอ้ตายตายตาย
แล้วครับ 4 ชั่วโมงกว่าจะได้กินปลานี่ครับ
เอา จัด
สุดยอดเลยพวกมาโดงนี่
ลองมึง
ลองดูดิ
ทั้งงมทั้งย่างทั้งปิ้งทั้งเฮ็ดให้ทุกอย่างเนาะ
ก็จะได้กิน
เฮ็ดให้หมดละ
เอาสิเสียความรู้สึกจังได
กินมึง
อยากแห้งก็จะได้กิน
ลองมึงเด้อประเทศนี้เด้อ เนี่ยขาวบุเลย
สิมึงด้วยสิมึงด้วย
น้ำพริกอะครัวมะโด่งเฮ็ดเองเด้อ
แซ่บบ่ ไหน
ชิมมึง
แคมปิ้งริมป่าเลยนะเนี่ยเป็นไง เป็นไง
แซ่บ
จริงเลย
แซ่บเลย
แซ่บไปเลย
ซาทิมบ่
แซ่บแซ่บนี่ผักแกมผักแกมผักแกมผมบอกให้แกมผัก
กว่าจะจับปลาได้ใช้เวลากี่ชั่วโมง
ก็อยากกินนี่ยังอยากกินแต่ของอย่างยาก
ของงานมันก็หายากแล้วก็เธอจะกิน
โอ้ ยหาแดกดังเลย
บอกเลยว่า มันแต่บรรยากาศ
อันนี้ไปแคมปิ้งนะ
กินอยู่บ้านเนี่ยมันก็คือมันบ่ได้บรรยากาศคือกินอยู่ธรรมชาติอันนี้มันแซ่บแบบธรรมชาติเลยแซ่บ
อยู่ไฮ่อยู่นา
แซ่บแซ่บแบบ มันบ่ได้
เกินปุยมุ้ยบอกนะ
เออเกิมกับบ่มุ้ย
พูดดิ
แซ่บอี
เอาหำลอง
ตาน้องลาบ่
ยังไง
เอาน้องลาลองมึง
ลองเอาล่ะ
บังดูบังดูบังดู
มามึง
สิปั่นไหนว่าความมาดงวะ
วะ
ครับ โอ้โห
เนี่ย
ร้อนร้อนดูควันเลยครับผม
หอม
ดูดิ
มันอร่อยดีเนี่ยมันแซ่บเลยเนี่ยมันเนื้อปลาแบบจับมานะจับมาจากน้ำอ่ะน้ำสดๆนี่เลย
เกินปุยมุย
สุดยอด
แซ่บเสือดิ
แซ่บเสียว่ะ
แซ่บเสือดิ
สุดยอดสุดยอดพวกเราสุดยอดสุดยอด
โอเค
ยอดสุดยอดว่ะ
โอเค
แล้วก็มัน
เคยกินไหมปลาแบบนี้
ไม่เคย
นี่ปลานำเข้านะเนี่ย
นำเข้าจากอ่านน้ำมันทัน จากตลาดไม่ได้สิ
บ่แม่นอ่างมาประชันอ่าง
โมเมนบ่
อ่างชากนอก
ซากนอก
จากหม้อ
แล้วตกมาสดๆเลยลงดำน้ำมาเลย ดำไปกี่เมตรเล่าให้ฟังหน่อยดิ
โอ้ยไอ้หมุดสู่กับมันจนว่าเลยนี่สู่กับมันจนว่าจนกว่าสิจับมาได้นี่เดี๋ยวจับ
เดี๋ยว มันสู้มันสู้ป่ะ
ยากวะมันยากวะ
ยกมา
มีมาปากกันเลย
ยกขึ้นมายก
ไอ้อยู่ใต้น้ำมัน
บ้า
ถ้ามีโคโป๊กใต้น้ำไอ้ให้โตลงไม่ทายใต้น้ำแล้ว
โอ้ย บื้อ
เว้ย
มันคือเก๋าเถอะวะ
มันสู่กับไอ้ก็สู่มันปึ๊บหาคอเลยปั๊บ
สุดยอดเลย
บื้อ ป
ทิ่มมา
ลาบ้านใดวะคือเก่งเถอะวะ
เออ
เอ้ยจัด
อะไรบื้
อยู่บ้านไอ้เขาเอิ้นไอ้ดงเสี้ยนห่วย
อ มวย ปาด ดงเส้นหวย
บ่แม่นดงถนันหอยดงถนันหอยนี่มาอยู่พัทยาเด้
พอเข้าเมืองกรุงเจอหอยก็เลย
ค่อยดง
เปลี่ยนเป็นชื่อว่า
เปลี่ยนเป็นดงถนันหอย
อ๋อพออยู่บ้านนอกคือเซียนดง
ดงเส้นห่วยเนี่ย
อู้ดงเซียนห้วย
เออเส้นห่วย
โอ้เกินปุยมุ้ยเนี่ย
ถามหมู่อ้ายเด้ออยู่บ้านถามมึงเด้อ
โอ้
บ้านหงบ้านแหนี่บ่หมู่พวกเอาแต่เหล้าเอาแต่เบียร์มา
กับแก้มนี่ซื้อเอง
บ่
เอาจากไหน
กับแกงมาหาอ้ายเหรอเว้ย
เอามาจากไหน
อ้ายนี่แหละไปวานแหวานอย่างจับปลาจับปูอยู่บ้าน
มาเห็นไปตลาดนัดมาอยู่เนี่ย
โอ้ยหูดักนี่ จับปูจับปลาหมดอยู่บ้านไต่ปูไต่ปลานี่นี่แหละอ้ายเนี่ยเซียนสุดแล้ว
อย่าหลอกคนดูเด้อหลักฐานมีเด้อ
เหมือนบ้านน่ะ
เบิดบ้านนี่เขาหูว่าขี่คุยแห้ง
ต้องไปเมือง
คือเก่าแล้วน้อง
คือเก่าแล้วน้อง
บ่เสือบ่เสือ
อยู่บ้านอ้ายป้าชุ่มแห้งไหนหำ
เฮ้ย
ต้องไปเมืองต้องไปเมือง
ปลาชุ่ม
อีดี สาอ้ายชุ่มยิ่งกว่ายุงอ่ะ
บ้า
ไปที่โท
ไอ้
ไปเทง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 โถ
สิวานแหนี่ต้องเอาตีนลงไปกวาดกวาดกวาดปลาออกก่อน
โอ้
อ๋อมัน
ค่อยสิวานลงได้
หลายโพด
เนี่ย
อันนี้มันปลาหรืออันนี้มันปลาหรือกวดไส้
มันชุ่มมันหลาย บ่กวาดปลาออกนี่ล่ะค่อยสิวานแหลงได้แต่นั่นน่ะแหขาดหมด
โอ้มันหลายขนาด อันนี้บ่ได้โม้แม่นบ่
โอเคโอเคโอเค
อันนี้คือคำเว้าเด้อ
อีดี
เฮาสิไปเมือง
อ้ายสิพาไปศรีสะเกษบ้านอ้าย
เฮาสิไปเมืองเลยเฮาสิไปเมือง
โอเคครับผม
คลิปหน้าให้เฮาไปถามมันเด้อ
เอา
ครับสำหรับมือเดี๋ยวมือฝากหยังไว้
ไม่ลง
เอาฝากช่องบ่
ฝากช่องก่อนฝากของก็มาดูก่อนเลยเนาะ ไม่ช่องอะไรของ
เอาช่องเจ้าล่ะนี่ช่องคอย
ช่องผมบ่ ช่องผมช่องนายพลังก่อนนะครับเป็นช่องแบบไลฟ์สไตล์แบบช่องเปรียบ แบบ สิ่งประดิษฐ์แหละครับสิ่งประดิษฐ์แล้วก็อาหารแล้วก็มีไลฟ์สไตล์แล้วก็ติดตามได้เด้อพี่น้องเอ้ย เอ้าช่องหยังมึงช่องหยัง
เจ้าช่องหยังช่องหยังของเจ้า
มึงช่องหยัง มึงช่องหยัง
มึงคนจังหวัดใดนี่
มึงคนสุรินทร์เนี่ย
มึงก็บอกภาษาจังซี่
ไอ้สัตว์มึงตามมึงเหรอตามมึงเหรอ
บอกภาษาสุรินทร์มึงล่ะบอกภาษาสุรินทร์มึง
ครับผมก็ขอขอบคุณช่องครัวมะโด่งนี่ครับที่เรียนเชิญแบตโลเตียมาออก รายการด้วยนะครับผม ก็ ฝากติดตามช่องแบตโหลดเตี้ยนะครับ TikTok แบตโหลดเตี้ย Facebook แบตโหลดเตี้ยนะครับทุกช่องทางเลยนะครับ ขอบคุณคุณมะโด่งมากครับวันนี้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องครัวมะโด่งด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ
คุณนั่นแหละครับ
ครับ
คุณที่กำลังดูอยู่เนี่ยคือผู้สนับสนุนหลักของผมนะครับ
อ่า
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีครับเย้
สวัสดีครับ เอากินต่อครับเอาเอา
จวด จวดจวดจว
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาเอาเอา
ด
แซ่บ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 
เอาเอาเอา
เอาเดี๋ยวอัน
มันแสบหัวใจไปถึง ใจ
ใส่ถุงขยะ
รายการบ่ได้เมกเด้อครับนี่
ไม่ได้เมฆ
เอาใส่ธรรมชาติไว้
แบบ
แซ่บอีหลี
มันแซ่บอีหลีเด้
เอาเห็นไหม
โอ้ยกินสมอยากอีหลีเนาะหามึง
โอ้เจ็บตัง
นี่
เอ้ยบักหาแดกดักมึงเอ้ย
กลาง กลางมันก็ยังแซ่บอ่ะ หางมันก็แซ่บ
โอ้ย หาแดกดักมึงเอ้ย
โอ้คม